นี่เธอว่างนักหรือเนี่ยเสี่ยวซี น้องสาวเธอยังอยู่โรงพยาบาลเลย ยังไม่ไปเก็บขยะหาเงินค่ารักษาพยาบาลอีกเหรอ มานั่งหาเรื่องอะไรอยู่เนี่ย พูดอะไรเนี่ย ถ้าพูดไม่เป็นก็ปิดปากไปเลย ฉันพูดผิดตรงไหนหรือเปล่า พวกคุณสองคนนี่ถูกๆจริงๆนะ คนจนๆแบบนี้เธอไม่เอาหรอกเหรอ พวกเธอคงไม่เคยมีผู้ชายใช่ไหมล่ะ ฉันไม่ต้องการรองเท้าเก่าๆอย่างเธอหรอก คุณเรียกใครว่ารองเท้าเก่าคะ รองรองไม่ต้องโกรธคนไร้ค่าแบบนี้หรอก สองสาวสวย ครอบครัวฉันทำธุรกิจเกี่ยวกับหยก ฉันเชี่ยวชาญเรื่องการประเมินของเก่ามาก แค่พวกคุณตามฉันคืนนี้ ฉันรับประกันว่าพวกคุณจะรวยขึ้นอย่างมหาศาลไม่ต้อง
不需要。
ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ที่สบายใจ แล้วคุณล่ะคุณผู้หญิง ห่างจากฉันไปหน่อย ได้ยินไหมไปให้พ้นจากที่นี่ เจ้าเต่าเขียวตัวนี้โชคดีเรื่องผู้หญิงจริงๆ นะ งั้นเพราะสองสาวสวยเชื่อใจเจ้าขนาดนี้ เราลองมาพนันกันหน่อยไหมล่ะ พนันอะไรล่ะ เราก็พนันกันที่ร้านขายของเก่าร้านนี้แหละ ใครได้ของถูกกว่า ใครได้กำไรมากกว่า ถ้าฉันชนะ ให้สองสาวสวยนี่ไปส่งฉันที่โรงแรมหน่อยสิ ถ้าคุณชนะ ของที่ฉันได้มาฟรีฉันให้คุณไปเลย ไอ้เต่าบก ไอ้ขยะถ้าคุณชนะ คืนนี้ฉันให้คุณเล่นได้ตามใจเลย ฉันรังเกียจคุณ แล้วฉันก็จะไม่เอาคุณหนูหลิวกับเจ้หลานไปเสี่ยงด้วยหรอก ฉันว่านายไม่กล้าแข่งหรอก
不敢比。
ขี้ขลาดนี่นา ไป ฉันทนไม่ไหวแล้วนะน้อง
忍不了。
ฉี เธอมีความมั่นใจว่าจะชนะไหม มีสิ ไปพนันกับมันเลย
大不了输了。
ถ้าแพ้ก็ไปโรงแรมกับมัน ฉันเชื่อใจเธอ ฉันขอท้าเดิมพันกับคุณ แต่ฉันขอเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง ขอแค่ได้ใช้เวลาคืนหนึ่งกับสาวสวยทั้งสองคนนี้ ไม่ใช่แค่ข้อเดียว ถึงสิบข้อฉันก็ยอมรับ ถ้าคุณแพ้ ก็เลิกกับเฉินรงรงซัก ฉันไม่ขัดข้องที่จะมีลูกชายเพิ่มอีกคนชื่อเสี่ยวฉี
小琪啊，
หรือว่าให้พวกเจ้าสองคนนางตัวเล็กน่ารักทั้งสอง อาบน้ำให้สะอาดแล้วมาคอยปฏิบัติคุณชายสั้นของเราให้ดีๆ คุณชายสั้นของเราเนี่ยนะ ในวงการของเล่นโบราณและการประเมินมูลค่าของโบราณวัตถุเก่งกว่าอาจารย์ชื่อดังหลายๆคนซะอีก
厉害的多呢。
ชู่อย่าดีใจมากไป ใครแพ้ใครชนะยังไม่แน่นัก เจ้านาย เอาชามใบนั้นมาให้ฉันดูหน่อย ส่วนท้องชามลึกกว่า ส่วนก้นชามตื้นกว่า นี่คือชามรูปหัวใจไก่สมัยซวนเต๋อ แน่จริงเลยคุณหนุ่มเฉิน มองปุ๊บก็รู้ปั๊บ เรียกราคาเลยสิห้าล้าน เอาละฉันเอา ไม่นับนะนี่คุณซื้อเอง นี่มันไม่ใช่ของถูกๆที่ได้มาง่ายๆเลยนะ การพนันเมื่อกี้ดูเหมือนจะไม่ได้บอกว่าห้ามซื้อนี่นา หรือไม่งั้นคุณก็เอาเงินห้าล้านไปซื้อเรือจริงๆสักลำสิ อืมใช่เลยไร้ยางอายจริงๆ เจ้านาย นี่นี่ยังมีอีกอันหนึ่งด้วย ฉันขอห่อทุกอย่างเลยค่ะ คุณพักผ่อนคุณดูยังไงบ้างคะ คุณลุงคะหินก้อนนี้ราคาเท่าไหร่คะ คุณหมายถึงก้อนที่ใช้รองขาโต๊ะนั่นเหรอคะ อันนั้นไม่ค่อยมีราคาหรอกค่ะ ฉันขออันนี้ค่ะ คุณบอกราคาสิคะ เจ้าฉีคุณบ้าไปแล้วหรือเปล่าคะ มีสาวๆหลายคนต้องพึ่งพาคุณ คุณซื้อก้อนหินเน่าๆนี่ทำไม ลองดูอย่างอื่นอีกไหมคะ ถ้าเงินไม่พอฉันจะหาวิธี สบายใจเถอะก้อนหินก้อนนี้มีค่ามากกว่าของทั้งหมดในร้านนี้รวมกันอีก ฮ่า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  คนโง่ก็คือคนโง่จริงๆ เอาหินเน่าๆของคุณมาเทียบกับคุณชายเฉินได้ยังไง โอ้ย งั้นก็รู้จักกันตรงๆไปเลยดีกว่า ให้พวกเจ้าเด็กสาวน่ารักทั้งสองคนนี้ไปอาบน้ำให้สะอาดแล้วขึ้นมานอนบนเตียงฉันซัก ดูถ้าคืนนี้เราคงได้อยู่ด้วยกันแล้วล่ะ เย่ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันโมโหเธอจนตายแน่ๆ ถ้าเธออยากได้จริงๆล่ะก็สองร้อยบาทเอาไปเลย ไม่ต้องหาแล้ว คนโง่ เลือกเสร็จแล้วเราก็ไปพบกับเป่าซิงกันเถอะ ข้ารอไม่ไหวแล้วที่จะได้ตามใจปรนนิบัติสองนางงามนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณหนูหลิวคุณลัน เชื่อข้าเถอะไปกันเถอะ เป็นยังไงบ้าง ไอ้ขยะ เห็นของโบราณมีค่าเหล่านี้ แค่ก้อนหินก้อนนั้นของท่าน ก็เหมือนกับท่านนั่นแหละเป็นขยะไร้ค่า ของบนโต๊ะเหล่านี้แน่นอน ล้วนเป็นของมีค่า แต่ถ้าพูดถึงคุณค่า ทุกอย่างก็เทียบไม่ได้กับก้อนหินของข้า อาจารย์หงมาแล้ว อาจารย์หวงน่าเป็นที่ปรึกษาการบริหารระดับสูงชื่อดังของประเทศ เจ้าคนโง่เอ๋ย ดูซิว่าจะเถียงกันไปถึงเมื่อไหร่ อาจารย์หงโปรดใช้ความเห็นของคุณเถอะ ถ้วยไก่ทรงอกสมัยซวนเต๋อ ราคาตลาด ห้าจุดสอง ล้าน ถ้วยยู่หลงในสุรา ราคาตลาด หกจุดห้า ล้าน อาจารย์หวังครับ นี่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายแล้วนะ เป็นขวดบุหรี่ที่สั่งทำจากพระราชวังเลยนะ มีแค่คนในราชวงศ์และชนชั้นสูงเท่านั้นที่ใช้ได้นะ ราคาตลาดหลักสิบล้านเลยนะ สมบัติทั้งสามชิ้นของผมมีมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านกว่าเลยนะ คุณแพ้แล้วตอนนี้คุกเข่าเรียกพ่อสิ ฉันยังไม่ได้เริ่มตรวจสอบเลยนะ ท่านนี่ช่างร้อนใจกว่าตัวพระเจ้าแผ่นดินเสียจริง อย่าเอาหินก้อนนั้นออกมาอายคนอื่นเลย ท่านไม่เห็นค่ามันหรอก หินก้อนนี้ซื้อของโบราณได้ครึ่งร้านเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าอาจารย์หวังท่านตาถึงจริงๆ นี่มันแค่หินธรรมดา ไม่ใช่ของมีค่าเอาไปรองขาโต๊ะหรืออะไรก็ได้ สมองเหมือนนกเหยี่ยวเลยนะฉันว่าแกนี่มันโง่เต็มประดาเลยนะพวกเราทุกคนก็ตายเพราะแกนั่นแหละฉันไม่น่าไปเชื่อแกเลยท่านอาจารย์นี่ ลืมตาขึ้นมาดูให้ดีๆสินี่มันอะไรกัน สมัยชุนชิวพวกเราเป็นตราประทับสมัยนั้น มันมีค่าเท่าไหร่หาซื้อไม่ได้ด้วยเงินมีความหมายดีมากฉันแนะนำให้พวกคุณนำไปมอบให้กับทางการดีกว่า หาซื้อไม่ได้ด้วยเงินนั่นก็หมายความว่าไม่มีราคาสินะงั้นฉันก็ชนะสินะอย่าดีใจไปก่อนเลย นอกจากตราประทับชุดนี้แล้วฉันยังมีของอีกอย่างหนึ่ง พี่หลัน พี่จะไม่บอกว่าโถชีนี่เป็นของโบราณหรอกใช่ไหมถ้ามันเป็นของโบราณที่บ้านฉันมีตั้งหลายอันฉันจะเอาไปให้พี่สองอันเลย ไข่มุกมังกรทะเลตะวันออกนี่เอง ฉันชนะแล้วสามสิบล้านนะ ฉันเอาเรื่องนี้มาจากนอกโรงงานไม่ได้นับรวมอยู่ในข้อตกลงการพนันและก็ไม่ได้ระบุว่าของที่เอามาจากข้างนอกไม่นับด้วยนี่นา นี่จะไปเกี่ยวอะไรกับใครด้วย ถ้าบางคนรู้จักกาลเทศะบ้าง ตอนนี้ก็คุกเข่าขอโทษครอบครัวฉันซะ การดื่มเหล้าเป็นบาป อันเจอฉันเมื่อไหร่จะกลายเป็นคนในครอบครัวเธอได้ล่ะฉันเชื่อไอ้ขยะนี่กูจะฆ่ามึงให้ตายลองขยับอีกทีสิ นางนี่รอให้กูจัดการไอ้โง่นี่ก่อนนะ กูจะขังพวกมึงสองคนไว้ในกรงหมาแล้วฆ่าให้ตายเลยเสินเชา มึงอยากตายหรือไง มึงรู้จักเสินเชาไหมชินเชาเป็นถึงคุณชายใหญ่ตระกูลชินแต่ในสายตาตระกูลหลิวของฉันตระกูลชินนั่นมันนับว่าอะไรกัน คุณหนูหลิวคุณคือหลิวรู้เสวียแห่งตระกูลหลิว คิดว่ายังไงล่ะคะ วันนี้ข้ามาเอง พวกเรากลับกันเถอะ หรือว่าคุณลืมอะไรไปหรือเปล่าคะคุณยังอยากได้อะไรอีกบางคนเคยพูดไว้หรือเปล่าว่าถ้าเขาแพ้พนันทั้งหมดนี้ ไม่เพียงแต่จะต้องตกเป็นของเสี่ยวฉีเขายังต้องคุกเข่าเรียกเสี่ยวฉีว่าพ่อด้วย ถ้าคุณไม่รักษาคำพูดของคุณ ฉันจะใช้ทุกอย่างของตระกูลหลิว เพื่อให้ตระกูลเซินหายไปจากเมืองหยุนเฉิน ได้ ฉันยอมรับ พ่อพอได้แล้ว เขายังไม่เรียก พ่อ ฉันจะเอาคืนเจ้าสิ่งชั่วร้ายเรื่องที่แกทำร้ายน้องสาวฉันฉันจะเอาคืนให้หมดตัวพร้อมดอกเบี้ย แกเตรียมตัวไว้เลย ได้ครับค่ะฉันเข้าใจแล้ว คุณหลิวเป็นอะไรหรือเปล่าคะ